สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าอากาศยานนานาชาติเบตง วันนี้เราจะเดินทางไปสนามบินหาดใหญ่ โดยสายการบิน อีซี เอร์ไลน์ เที่ยวบินที่ อี แซด ที หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ครับ โดยเที่ยวบินนี้มีกำหนดการออกจากสนามบินเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที จะใช้เวลาบิน หนึ่ง ชั่วโมง และจะถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ตอนนี้เราเข้ามานั่งในเครื่องแล้วครับ เครื่องบินลำนี้สามารถรับผู้โดยสารได้สูงสุด สิบ คน เก้าอี้เป็นเบาะหนังสีขาวครับ ตอนนี้เครื่องบินกำลังแท็กซี่เข้ารันเวย์
และมีเจ้าหน้าที่โบกมือ bye bye
เครื่องพร้อม take off แล้วครับ ไปดูบรรยากาศตอน take off กันเลยครับ ตอนนี้เครื่องบินกำลังไต่ระดับขึ้นครับ โดยในระหว่างไต่ระดับขึ้นเราจะเห็นภูเขาและป่าไม้เยอะมากครับ โดยสายการบิน อีซี เอร์ไลน์ ใช้เครื่องบินเซสนาแกรนด์คาราวาครับ
เป็นเครื่องบินขนาดเล็ก รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด สิบ ที่นั่ง เพดานการบินของ flight นี้ประมาณ เก้าพัน ฟุตครับ บินไม่สูงมากทำให้เห็นวิวได้มากมายเลยครับ
วิวตลอดเส้นทางจากเบตงไปหาดใหญ่สวยมากครับ และแล้วตอนนี้เราก็เตรียมตัว landing สู่ท่าอากาศยานหาดใหญ่แล้วครับ เราก็จะเห็นวิวภูเขาทั้งเมืองหาดใหญ่ด้วยครับ และหากใครสนใจอยากมาบินแบบนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับสายการบิน อีซี เอร์ไลน์ เปิดขายตั๋วในราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ยังไม่รวม แวต ทุก flight แต่หากใครลงทะเบียนใน ไลน์ จะได้รับโค้ดส่วนลด เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โค้ดนี้ไม่จำกัดครั้งนะครับ แต่สามารถใช้ได้ หนึ่ง โค้ดต่อ หนึ่ง การจองเท่านั้นนะครับ
โค้ดจะมีอายุการใช้งานถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ใช้ได้ หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง Booking หากลูกค้าเดินทางหลายท่านสามารถจองแยกทีละคน เพื่อใช้ส่วนลดได้ครบทุกคนครับ
ราคา final หลังหักส่วนลดแล้วจะเหลือ สองพันสี่ร้อย บาท ยังไม่รวม แวต นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ